เขาเขาบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่า สาเหตุที่ทำให้เครื่องยนต์สึกหรอเป็นอันดับหนึ่งเลย ก็คือการสตาร์ทเครื่องตอนเช้า หรือว่าตอนที่เราเพิ่งมาใช้รถครั้งแรกใหม่ๆนะครับ โดยที่ยังไม่ได้ไม่ได้อุ่นเครื่องเนาะอ่าอันนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้มีการเกิดการสึกหรอภายในลูกสูบแหวนบ่าวาล์วลูกเอ่อข้อเหวี่ยงนะครับทำให้เกิดการสึกหรอได้ได้ค่อนข้างสูงเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยบริษัททุกแบรนด์ค่ายรถยนต์นั่นแหละไม่ว่าเป็น Toyota Mitsubishi Ford อะไรทั้งหลายแหล่แหละครับ ก็คือเขาแนะนำเลยว่าให้เราอุ่นเครื่องก่อนใช้งานทุกครั้ง
โอเค ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกด
แล้วก็
subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอถัดไปอ่ะไปติดตามรับชมกันเลยครับ
โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชม อ่า ตอนนี้ผมกำลังเดินมาวอร์มเครื่องรถยนต์นะครับ ก็ Ford everest สองจุดศูนย์ นะครับ รถทุกคันต้องมีการวอร์มเครื่องก่อนใช้งานนะครับ เพื่ออะไรก็เพื่อให้ลูกสูบ แล้วก็แหวน แล้วก็พวก เอ่อ ชิ้นส่วนต่างๆ ในห้องเครื่องยนต์ รวมทั้งพวกข้อเหวี่ยงด้วยครับ มันได้รับน้ำมันเครื่องไปหล่อลื่น ก่อนใช้งานจริงนะครับ รถทุกคันทุกยี่ห้อจำเป็นจำเป็นนะครับ จำเป็นต้องทำแล้วก็ต้องใช้ อ่า วิธีการแบบนี้ก็คืออุ่นเครื่องก่อน ก่อนใช้งาน ก่อนไปทำงาน ก่อนไปออฟฟิศ ก่อนไปรับเหมาก่อสร้าง ก่อนไปบรรทุกของครับ เราจำเป็นต้องอุ่นเครื่องเพื่อให้น้ำมัน น้ำมันเครื่องมันเข้าไปหล่อลื่นก่อน เพราะว่าตอนที่เราจอดรถไว้ทั้งคืนเนาะ พวกน้ำมันเครื่องอ่ะมันจะไหลลง ไหลลงไปกองกันอยู่ไปนอนแน่นิ่งอยู่ อ่า เราก็เลยจำเป็นต้องให้มันได้ ได้ เอ่อ หล่อลื่นได้ไปชโลมก่อน อ่า ก่อนที่จะใช้งานไม่งั้นมัน มันก็สึกหรอ เพราะว่ากูรูแล้วก็ช่างใหญ่เขา เขาบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่า สาเหตุที่ทำให้เครื่องยนต์สึกหรอเป็นอันดับหนึ่งเลย ก็คือการสตาร์ทเครื่องตอนเช้า หรือว่าตอนที่เราเพิ่งมาใช้รถครั้งแรกใหม่ๆนะครับ โดยที่ยังไม่ได้ ไม่ได้อุ่นเครื่องเนาะ อ่า อันนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้มีการเกิดการสึกหรอภายในลูกสูบแหวนบ่าวาล์วลูก เอ่อ ข้อเหวี่ยงนะครับ ทำให้เกิดการสึกหรอได้ ได้ค่อนข้างสูงเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อืม
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงเนาะ ถ้าเรารักรถแล้วก็เป็นคนที่อยากมีรถไว้ใช้งานได้นานๆเกิน สิบ ปีเนี่ยเรา เราต้องหมั่นดูแลหน่อย Ford Everest ของผมเนาะ สองจุดศูนย์ นี้ก็ ข้อดีก็คืออย่างน้อยๆอ่ะ มันทำให้แบตมัน มันเป็นรถไฟฟ้าเนาะก็ อย่างน้อยๆมันทำให้แบตมันมีอายุ อายุที่ ที่พอดีไม่หมดไว น่าจะประมาณ สอง ปีเนาะ อ่า น่าจะประมาณ สอง ปี สาม ปีก็ว่ากันไปนะครับ เพราะว่าเราอุ่นเครื่องมันก็เหมือนการชาร์จแบตไปในตัวนั่นแหละ อืม แล้วก็ดูแลพวกลูกสูบ พวกแหวน พวก เอ่อ ชิ้นส่วนเครื่องยนต์ไปในตัวด้วย แล้วก็ดี ดีต่อใจก็คือเวลาเราไปทำงานไปออฟฟิศเนี่ย ไปทำงานรับเหมาก่อสร้างหรือว่าอะไร อ่า หน้าที่การงานของเราแหละ ก็คือมันจะทำให้เราขับ ขับ เอ่อ ได้กระฉับกระเฉง เอ่อ ได้ firm ขึ้นนะครับ ถ้าพูดตรงๆก็คือได้ความกระฉับกระเฉง คล่องแคล่วว่องไว ไม่อืดไม่ช้า เร่ง เร่งขึ้น เร่งออก เร่งแซงได้ไวนะครับ อ่า เป็นทุก ทุกยี่ห้อครับ เป็นทุกยี่ห้อ จำเป็นครับผม อืม ถ้าเราฝืน ถามว่าฝืนมันได้ไหม มันก็ได้ แต่ว่ามันจะ จะทำให้ชิ้นส่วนเครื่องยนต์มันสึกหรอ แล้วก็ เอ่อ อายุการใช้งานเครื่องยนต์สั้นลงน้อยลงแค่นั้นแหละ ก็ง่ายๆครับ ก็เหมือนเดิมครับ ก็เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่ม เหยียบเบรกห้าวิครับ เหยียบเบรกไว้ห้าวิ แล้วก็กดปุ่ม Push Start ถ้าใครอยากเช็คเครื่องเช็คไฟเช็คความพร้อมก็ ก็ไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับ กดตัวเนี้ย กดตัวนี้ก่อน อ่า เหลือไว้แต่รูปเครื่องแล้วก็รูปแบตเตอรี่ อ่า อันนี้มันจะ on ไว้ครับ on ไว้รอ รอ เอ่อ เราสตาร์ทเครื่อง พอสตาร์ทเครื่องมันก็จะดับไปเองอัตโนมัติ อ่า แล้วก็เหยียบเบรกนะครับ เหยียบเบรกแล้วก็กด push start ได้เลย เทคนิคการอุ่นเครื่องอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะแบ่งปัน <coughs> สมาชิกใน ใน เอ่อ YouTube ของผมเนาะ ผมไม่บอกคนอื่นเนาะ ผมบอกเฉพาะสมาชิกที่ติดตามผมเนาะ อ่า ไม่ต้องแชร์ด้วย อ่า อยาก อยากให้เฉพาะคนที่ติดตามจริงๆ แฟน แฟนคลับจริงๆอ่ะ เออ ได้รู้ก็คือถ้าสมมุติว่าคุณใช้น้ำมันเบอร์น้ำมันเครื่อง ห้า ดับเบิลยู สามสิบ เนาะ คุณอุ่นเครื่องประมาณ ห้า นาที เจ็ด นาทีก็ ก็เพียงพอแล้ว มันก็ชโลม มันก็ เอ่อ หล่อลื่นชิ้นส่วนได้ดีแล้ว พวกข้อเหวี่ยง พวกลูกสูบอ่ะ ได้ดีแล้ว เออ กระบอกสูบอ่ะ แต่ถ้าเป็น สิบ ดับเบิลยู ตัวหน้านะ ตัวหน้า สิบ ดับเบิลยู สามสิบ อ่า สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ หรือว่า สิบห้า ดับเบิลยู สี่สิบ เนี่ย ถ้าเลขหน้าเป็นเป็นเลขเยอะๆหน่อย เบอร์เยอะๆหน่อย เราควรอุ่นเครื่องนานขึ้นนะ อืม อันนี้เป็นหลักการทางวิศวกรรมเครื่องยนต์เลยนะครับ ให้เราอุ่นเครื่องนานขึ้น ถ้าเป็น ห้า ดับเบิลยู สามสิบ ตัวตัวหน้าเลขห้าเนาะ เราอุ่นแค่ ห้า นาที เจ็ด นาทีมันก็ได้แล้ว แต่ว่าถ้าเป็นเลขสิบตัวหน้า เลขสิบห้าตัวหน้า เราควรอุ่น สิบ นาทีขึ้นนะครับ อันนี้เรื่องจริง เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีความหนืดไงครับ ความหนืด เออ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ สิบห้า ดับเบิลยู สามสิบ สิบห้า ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ เราควรอุ่นเครื่องให้นานขึ้น อ่า เพราะว่ามันมีความหนืดอยู่ในตัวนะครับผม อ่า เราจะจะได้ใช้งาน เอ่อ รถยนต์ที่ที่คล่องแคล่วว่องไว ไม่ไม่หน่วง ไม่อืด ไม่ช้านะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะมาแบ่งปันกัน โอเค สำหรับวันนี้ ผมก็ขอมาแบ่งปันเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ แล้วมาพบกันใหม่ที่คลิปวิดีโอหน้าครับ บ๊ายบาย